ข้างที่จะสวยมากๆเลยนะ นี่นะ นี่นะของแม่นางศรีนวลนะครับผม
อืม
น้องหญิงชอบไหม
ชอบมากเลยนะ สวยมากเลยนะน้องหญิงว่า
พุทธคุณมีอะไรบ้างนะแม่นางศรีนวล
พุทธคุณของอันนี้
ทานะน้องหญิง
อืม
หรือเรียกอย่างนึงว่าไข่นำโชค ตอนคืนจะเปล่งแสงออกมานะ
น้องหญิงว่าสวยมากเลยนะ
ถ้าอยู่ในที่มืดใช่ จะเป็นหินธรรมชาติเลย แล้วก็จะมีอิทธิฤทธิ์ในตัวเลยไม่ต้องปลุกเสกอะไรทั้งสิ้นนะ ก็ตอนคืนอ่ะ ถ้าไม่เชื่อนะ น้องหญิงลองเอาไปดูนะในที่มืด สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมจินดา Channel เช่นเคยนะครับผม วันนี้เนี่ยก็ แม่นางศรีนวลเนี่ยได้มาหาผมอย่างกระทันหันเลยนะ ก็แม่นางเนี่ยมาหาผมนะ ก็ได้นำของที่จะให้มาบูชานะ ก็ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคะผมแม่นางบอกว่าจะไม่ได้ออกมาจากถ้ำแห่งนั้นแล้วนะ ก็ รอบนี้แม่นางก็เลยเอา ของมาให้ ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเดิมเลยนะคะผม เพราะว่าแม่นางจะไม่ออกมาแล้ว เพราะว่าแม่นางจะถือศีลแล้วก็ ไม่ได้มาออกมาหาผมแบบนี้ แล้วก็ถึงไปในถ้ำก็ไม่เจออยู่ดีนะครับแม่นางบอกนะครับผม พอวันนี้เนี่ย แม่นางเนี่ยได้มาหาผมแล้วก็ ผมเนี่ยได้พาแม่นางเนี่ย ไปหาพี่หญิงด้วยนะ แล้วก็ไปหาน้องหญิงด้วย ตอนนี้ก็ไปเที่ยวอยู่บ้านน้องหญิงนะครับผม ก็วันนี้แม่นางบอกว่าถือศีลไม่ทานอะไรเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่า แม่นางเนี่ยไม่ทานอะไรทั้งสิ้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะไปหา แม่นางศรีนวลที่บ้านน้องหญิงนะ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆในหมู่บ้านให้พี่ดูด้วยนะครับผม แล้วก็ให้พี่ๆชมว่าที่แม่นางให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ นี่เลยนะครับบรรยากาศก็ยังพอเขียวขจีอยู่บ้างนะ แม่นางเนี่ยมาหาผมทีไรเนี่ยก็จะชอบมา หาผมในช่วงเวลาช่วงเย็นๆนะพี่ๆนี่นะ แล้วก็ชอบมาในบ้านหลังนี้มากๆ เป็นบ้านของพี่ตักนะครับ ที่ซึ่งแม่นางเนี่ยชอบแบบบ้านไม้ธรรมชาติแบบนี้มากกว่านะ ตอนที่ผมให้แม่นาง นี่ในบ้านผมแม่นางไม่เข้าไปนะ ก็คือเข้ามานั่งอยู่พักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็ออกมาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วนะ แล้วก็ชอบมาอยู่ในใต้ต้นไม้ร่มๆนะพี่ๆนี่นะ แล้วก็ไม่วุ่นวายดีนะแม่นางบอกร่มเย็นดีนะพี่ๆนี่นะ นี่เลยนะครับผม นี่เป็นบ้านของพี่ตั๊กนะก็บางทีป้าวัฒนามาเนี่ยป้าวัฒนาก็พักอยู่บ้านพี่ตั๊กนะพี่ตั๊กก็อนุญาตนะครับผมแล้วก็บางทีแม่นางมาเนี่ยแม่นางก็ชอบมา ถือศีลนั่งสมาธิที่นี่นะก็จะมีเสื่อมาให้นะครับผมแม่นางเนี่ยคือไม่ต้องการอะไรนอกจากเสื่อนะครับผมเสื่อใต้ต้นไม้นะ แล้วก็ถ้าช่วงเวลากลางคืนแม่นางอยู่ที่นี่เนี่ยก็คือ มาไม่มีใครมารบกวนนะครับผม ก็คือแม่นางเนี่ยก็อยากอยู่แบบส่วนตัวนะครับผม ในช่วงเวลากลางคืนนะกลางคืนผมก็ให้ความส่วนตัว กับแม่นางสีนวลนะครับผม นี่ก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอะไรไม่รกนะพี่ๆเพราะแม่พี่ตั๊กพ่อพี่ตั๊กเนี่ยแล้วก็ พ่อผมเนี่ยก็ยังช่วยกันแบบดูแลอยู่บ้างนะนี่ นะพี่ นี่นะก็ รู้สึกว่าสะอาดขึ้นเยอะเลยนะ นี่แล้วก็ต่อทุต่อท่อหมดละ ทุเรียนก็นู่นนะพี่ ก็มีรอดอยู่นะนี่อีกนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นรองกองนะ นี่นะ ตรงนู้นอะค่อนข้างที่จะแห้งหมดแล้วนะครับผมข้างบนป่าฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็ยังพอมีเขียวขจีอยู่บ้างนะครับ นี่นะพี่ โอ้ ฝั่งนู้นก็จะติดชายแดนพม่านะพี่ โอ้นะ โอ้ยลมเย็นมากๆเลย โอเคเดี๋ยวผมจะเดิน ไปเรื่อยๆนะพี่ให้พี่ๆชมบรรยากาศด้วยนะ ก็ แม่นางสีนวลก็คงจะถูกชะตากับพี่หญิงแล้วก็น้องหญิงด้วยนะก็ไปคุยแล้วก็ แม่นางสีนวลเนี่ยก็ได้นำของแม่นางสีนวลน่ะให้พี่หญิงกับน้องหญิงดูด้วยนะ ให้รับชมนะครับผมว่าได้มาจากถ้ำ นะครับผม เดี๋ยวเราไปหาแม่นางสีนวลกันดีกว่า ก่อนจะไปนี่นะพี่ วันนี้ไม่ได้ล้างคอกนะเพราะน้ำเนี่ย ไม่มานะมาแค่อาทิตย์ละครั้งนะพี่ นี่นะ นี่นะครับ ตอนนี้เจ้าหมูตัวนี้ท้องแล้วนะ ท้องค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆน่าจะคลอดประมาณเดือนหน้าได้นะครับผม นี่นะตัวเบลเลอร์เลยนะ นี่แม่หมูนะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บสายยางก่อนนะ มะละกอต้นนี้ค่อนข้างที่จะดกมากๆแล้วลูกใหญ่มากๆเลยนะ นี้ ผมจะเก็บไว้เก็บมันเลยไว้ทำพันธุ์นะพี่ๆ ไว้ปลูกต่อนะ น่าจะเป็นแขกนวลแขกดำเนินนะครับต้นนี้ นะอากาศเย็นมากๆเห็นอย่างนี้พี่แถวสวนผึ้งเนี่ยอากาศยังพอหนาวอยู่บ้างนะ เมื่อเช้าเนี่ยผมไปส่งผักอะมอไซค์เนี่ยรู้สึกว่าอากาศค่อนข้างที่จะหนาวมากๆเลยนะ ยังช่วงนี้ยังหนาวอยู่นะ อากาศเย็นอยู่นะครับ มาเดี๋ยวเราไปหาแม่นางศรีนวลกันเลยครับ บรรยากาศบ้านน้องเบดีมากๆเลยพี่ก่อนไปหาแม่นางนะ นี่นะก็พาชมบรรยากาศในซอยเล็กๆก่อนนะครับผม นี่ มันก็จะเป็นภูเขาทั้งหมดยังเขียวขจีอยู่บ้างนะครับพี่ๆนี่นะนี่ดอกมะรุมนะครับ ดอกมะรุมทำแกงจืดก็อร่อยนะจะผัดใส่ไข่ก็อร่อยนะครับพี่ นี่นะ แล้วก็มีประโยชน์ช่วยต่อต้าน เซลล์มะเร็งเนี่ยนะ นี่นะพี่ๆ ตอนอ่อนผัดไข่ก็อร่อยนะครับผม นี่นะบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านนะครับ อากาศ ก็จะร้อนหน่อยๆนะ อันนี้เป็น ร้านของพี่แฝดเล็กพี่แฝดใหญ่นะครับนี่ก็จะเป็นต้นพิมเสนนะพี่นี่อันนี้คือตัดแล้วก็แตกใหม่แล้วนะนี่พิมเสนนะ นู่นก็จะเป็นพวกผลไม้ต่างๆนะคะพี่ นี่นะอันนั้นน่าจะต้นซาบดานะ คล้ายๆขนุนนะพี่ๆนู่นนะ ตรงนู้น แล้วก็มีต้นอะโวคาโดแล้วก็มะพร้าวเนี่ยนะครับผมก็ต้นทุเรียนด้วยนะก็ปลูกผสมกันไปนะครับผม มะนาวก็มีนะครับ นี่นะ แค่หม้อ แค่หม้อ อันนี้ก็เป็นดอกอัญชันนะพี่ พี่เคยกินกันไหมดอกอัญชันอะเจียวกับไข่เจียวจะค่อนข้างที่จะอร่อยมากๆเลยนะ หรือไม่ก็เอามาทาคิ้วก็ได้นะ ก็จะเสริมคิ้วให้ดกดำขึ้นนะครับผม อันนี้ต้นหม่อนนะครับ ก่อนจะไปหาแม่นางนะ มาดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ นี่ก็จะเป็นรีสอร์ทนะพี่ๆข้างบนนี้ก็จะ เห็นวิวค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ นี่ถ้าเราอยู่บนเนี้ยพี่ๆวิวมันจะค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลย นี่ สวยจริงสวยจริงนะพี่ ต้องมาสัมผัสเองนะพี่สัมผัสบรรยากาศเองนะ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยธรรมชาติมาก นี่นะ โอเคเดี๋ยวผมก็ขึ้นไปหาแม่นางกันเลยนะ นี่ครับพี่บรรยากาศบ้านน้องเบ็ดยามเย็นนะ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับผม นี่นะ แล้ววิวจะสวยมากๆเลยนะ ก็ น้องแม่นางสีนั้นก็มาหาน้องหญิงแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะให้พี่ๆถ่ายให้พี่ FC ดูนะแล้วก็แม่นางสีนวลก็นำของมาให้พี่หญิงดูนะครับไม่รู้ว่า แม่นางสีนวลเนี่ยจะให้ ของชิ้นไหนกับ น้องหญิงนะครับเผื่อน้องหญิงชอบของแม่นางสีนวลนะ อ๋อ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม นี่นะครับ วิวนี้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆวิวน้องเบสนะ ก็มีเด็กๆด้วย นี่มีน้องเชียร์น้องเชียร์สวัสดีจ้า จ้าก่อนเร็ว จ้า <laughs> จ้า ครับก่อนครับ ครับก่อนเร็วครับ <laughs> โอเคครับผมตอนนี้เราก็จะไปหาแม่นางสีนวลกันเลยนะ
สวยมากเลยนะ แม่นาง
โหของสวยมากชอบไหม พี่หญิงน้องหญิง
โอ้สวยมากน้องหญิงก็เพิ่งเคยเจอนะคะพี่ โอ้
อันนี้เป็นสีเขียวนะพี่ๆแล้วก็สีขาวนะ
อืม ใสเหมือนหยดน้ำเลยนะคะ ใสกริ้งเลย โอ้ อันนี้มันจะเรืองแสงใช่ไหมพี่จินดา
ใช่ใช่ถ้าเวลาอยู่ที่มืดนะถ้าโดนแดดจะอ๋อนี่นะ
อืม นี่นะ
นี่นะพี่ๆ จะเรืองแสงนะนั่นที่มืดนะ นี่นะ
โอ้สวยมากเลยนะอันนี้น่าจะเกิดจากธรรมชาติใช่ไหมคะ
นี่เป็น สุริยันจันทราน้องหญิง ใช่ใช่แม่นางสีนวลบอกว่าเกิดจากธรรมชาตินะ
อืม สวยมากเลยนะน้องหญิงก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน
โอ้ รอบนี้มีสีฟ้าด้วย
อืม
แม่นางสีนวลสีเขียวแม่นางไม่ได้เอามาใช่ไหมครับ น่าจะลืมมาที่บ้านเนาะ
ค่ะ อยู่ที่บ้านน้องจินดา อืมอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะ
อ๋อ อันนี้เป็นเหวเหล็กไหลครับน้องหญิง
อืมสวยมากเลยนะ
สีฟ้าสวยมากๆพี่เม็ดสีเขียวค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะ นี่นะ นี่นะของแม่นางสีนวลนะครับผม นี่สวยมากๆสีเขียวนะ นี่แม่นางเพิ่งให้สีมาใหม่นะก็เป็นชุดสุดท้ายที่แม่นางจะให้มานะครับ ก็มีสีใหม่ๆก็เป็นสีฟ้าก็มีนะพี่ๆ สีฟ้าก็มีนะเดี๋ยวผมจะให้ดูชิ้นถัดไปเลยนะครับ
สวยมากเลยนะน้องหญิงว่า
พุทธคุณมีอะไรบ้างนะแม่นางสีนวล
พุทธคุณของอันนี้ ช่วยในเรื่องโชคลาภ
อ๋อ
ช่วยในเรื่องการงานการค้าขาย เอาไว้ในหน้ารถหรือว่าหิ้งพระก็ได้นะ ส่วนไข่ช่วยในเรื่องดูดซับ ช่วยในเรื่อง
อืม
คุณไสยมนต์ดำ
ดูดโชคดูดลาภเหมือนกันใช่ไหมแม่นาง
ใช่ค่ะ ส่วนเหล็กไหล ช่วยในเรื่องอุบัติเหตุ
อืม
และป้องกันคุณไสยมนต์ดำ
ภัยอันตรายต่างๆได้เช่นกันใช่ไหมแม่นาง
ใช่ค่ะ
นี่สวยมากๆก็เป็นมีเม็ดสีเขียวด้วยนะพี่ๆแต่ว่า
ว่า
แม่นางก็ลืมเอามานะยังอยู่ที่บ้านผม2ชิ้นนะสีเขียวนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะ
สวยมากเลยนะน้องหญิงว่า
ใช่
แม่นางบอกว่าแม่นางจะให้พี่หญิงเลือกด้วยใช่ไหมแม่นาง
อืม
เลือกได้เลยนะ
สวยนะน้องหญิงก็ดูสวยหมดเลยนะคะพี่ FC น้องหญิงว่าอันเนี้ยคือแบบเท่มากเลยนะ
อันนี้เป็นหินสุริยันจันทรานะน้องหญิง
อ๋อ
หรือเรียกอย่างนึงว่าไข่นำโชคตอนคืนจะเปล่งแสงออกมานะ ถ้าอยู่ในที่มืดใช่จะเป็นหินธรรมชาติเลยแล้วก็จะมีอิทธิฤทธิ์ในตัวเลยไม่ต้องปลุกเสกอะไรทั้งสิ้นนะ
น้องหญิงว่าสวยมากเลยนะ อืม
ก็ตอนคืนอ่ะถ้าไม่เชื่อนะน้องหญิงลองเอาไปดูนะในที่มืด ไม่โดนแสงนะมันจะเปล่งแสงสีเขียวสวยมากๆใช่
โห
เมื่อกี้น้องหญิงทำแบบครบมือแบบ
ใช่โหแบบสว่างเลยนะน้องหญิงว่าถ้าตอนคืนน่าจะสว่างมากๆน้องหญิงไม่เคยเจอเลยนะคะพี่
น้อง ใช่
FC
นี่เป็นครั้งแรกของน้องหญิงเหมือนกันนะแล้วก็ผมเองก็เพิ่งเจอครั้งแรกนะหินสุริยันจันทรานะครับ น้องหญิงเลือกได้นะแม่นางให้เลือกนะเพราะแม่นางคุยกับผมไว้แล้ว
อืม
ชอบอันไหนเลือกได้เลยนะ
น้องหญิงว่ามันก็สวยนะคะ อันนี้ใสมากเลยนะคะพี่ๆเหมือนหยดน้ำเลยนะน้องหญิงว่า
ใช่ สวยมากๆนะ
นี่
สวยคนละแบบเลยนะ
ใช่สวยคนละแบบ อันนี้พี่จินดาปล่อยให้บูชาใช่ไหมคะ
ใช่แม่นางให้แม่นางสิงห์ให้ปล่อยให้บูชานะปล่อยในราคาที่ไม่สูงมากนะให้พี่ FC ได้ บูชาได้
อืม อันนี้ใครที่สนใจก็บูชาได้เลยใช่ไหมพี่จินดา
ใช่ แต่ว่าชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายที่แม่นางสีนวลจะให้แล้วนะเพราะแม่นางต้อง
อืม
ไป เรียกว่าอะไรถือศีลอยู่ในถ้ำออกมาไม่ได้แล้วนะ
อ่าเดน
พี่เดนบาบาครับเมื่อถ่ายคลิปอยู่ครับ ก็เดี๋ยวให้แม่นางศรีนวลกับน้องหญิงเนี่ยได้คุยให้เต็มที่นะชอบอันไหนแม่นางบอกว่าชอบอันไหนเนี่ยพี่หญิงเลือกได้นะ
ค่ะ อืม
ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะให้แม่นางเนี่ย
ร้อนนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยมันมาฝั่งนู้นมันก็เลยจะอากาศร้อน
รอนิดหนึ่งใช่ ใช่เนี่ยพระอาทิตย์จะอยู่ฝั่งนู้นนะพี่ๆส่องมาอยู่นะก็ตอน เย็นๆน่ะก็จะแสงจะเข้าฝั่งนี้มากกว่านะเดี๋ยวจะให้แม่นางกับน้องหญิงเนี่ย แบบว่า จะคุยแล้วก็คุยเต็มที่นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยแม่นางสีนวลเนี่ยไม่ทานอะไรนะน้ำเปล่าก็ไม่ทานนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวผมจะให้การเป็นส่วนตัวของน้องหญิงกับแม่นางนะเดี๋ยวผมเองก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจชิ้นไหนเนี่ยทักมาหาผมได้นะเดี๋ยวผมนะก็จะให้พี่ FC เนี่ยดูหรือไม่ก็ สนใจก็โทรทางเบอร์ได้นะถ้าไม่ได้เล่นเฟซไม่ได้เล่นไลน์เดี๋ยวผมจะปักหมุดเบอร์ให้นะครับก็สามารถโทรได้หรือถ้าไม่สะดวกโอนก็เก็บปลายทางได้นะพี่ๆเก็บปลายทางก็จะบวกค่าส่งเพิ่ม50 บาทนะครับผมต่อชิ้นนะแต่ถ้าแบบโอนเลยผมก็จะส่งฟรีให้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ